นี่คือ สถานการณ์จริง
เอาเขาไปก่อนแล้วครับ
เอา
เอา
ขี่
ให้เขาไปก่อน
อืม
คนมีน้ำใจ
เขาหยุดได้เขาก็ให้เขาเขาหยุดอยู่แล้ว
โอ้โหขวัญ
นี่คือสถานการณ์จริง
เนี่ยชอบเลยเนี่ย
เวลาจริง
เอาไปเลยเนี่ย
มึงขี่ไปมึงให้มันมีสติไอ้เหี้ยแม่ง ตีนะ
จะด่ากูดิ
มึงขี่มันดีๆมึงไม่ต้องไปมองนู่นนงนี่มึงสติมึงให้มึงขี่มันดีๆเออโดอะไรพลิกขึ้นมามึงเออ มึงอะประจำอะ
จ้ะ
มึงให้กูด่าออกสื่อใช่ปะเนี่ย เป็นคนขี่มันต้องขี่มันดีๆหน่อย
โอเค
เออเราเรามารายงานนะ
รับแซบ
เออสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้ประเทศไทย น้ำท่วม จะทั้งกรุงเทพแล้ว เออรายงานโดยยี่สิบสี่ฮอตแนว ป้ายขี่ดีๆเฮีย